เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้หูสู้คนครับผม เมื่อนี้กับวันศุกร์ที่สิบแปด สิงหาสองห้าหกหกกะขิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของปู่ขุน เมื่อแรงสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อแรงสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา มาเบิงปู่ขุนเฮากี่เขาวิ่นบ่ จีเสียงฟังบ่ ลาวพัฒนาปู่ขุน มาเบิงเลขจิตเลขวิน เลขปิดเลขวินของปูงวดนี่ บ่ถึงแปดคู่บ่ถึงแปดตัว มีหกตัวเลขติดเลขวินบนล่าง ก็มี ศูนย์ สาม ห้า หก แปด เก้าเลขติดเลขวินของปู งวดนี้มีหกตัว ศูนย์สามห้า หก แปดเก้า จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง ห้าหก ห้าแปด หกแปด เก้าแปด เก้าศูนย์ ศูนย์แปด ปูให้หก ปู โอ้บ่แม่นหกคู่เนาะพี่น้อง เจ็ดคู่ ก็ยังมี สาม ศูนย์อีก เจ็ดคู่พี่น้องเจ็ดคู่ เจ็ดคู่ ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว เก้า ห้า แปด เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ แปดอันนี้เลขสามตัว เลขวิ่งบนล่าง ห้า วิ่งบนล่างห้ากับแปด บนล่างห้ากับแปด เน้นที่แปด บนล่างวิ่งรูดห้ากับแปดเน้นที่แปด ส่วนสองตัว สองตัวบนล่างปูเน้นให้อยู่ที่ ห้าแปด เก้าแปด ศูนย์แปด หกหาตกกันตัวร่อง สามศูนย์เก้าศูนย์ หกแปดตกกันตัวร่อง ส่วนตัวเน้นสามตัว เก้า ห้าแปด สามศูนย์แปดตัวเน้น เจ็ดแปดห้าตัวกันตัวร่อง
เจี๊ยบ มาหาข้าวสู่กินนะ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุนวันศุกร์ที่สิบแปด สิงหาสองห้าหกหกเมื่อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง เลขติดเลขวิ่นบนล่าง ศูนย์สามห้าหกแปดเก้า จับคู่บนล่างห้าหกห้าแปดหกแปด เก้าแปด เก้าศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์ ส่วนตัวเน้นของปูก็คือเก้าแปดห้าแปดศูนย์แปด อันนี้สองตัวบนล่างนะพี่น้อง ส่วนเลขสามตัว เก้าห้าแปด เจ็ดแปดห้าสามศูนย์แปด ปูก็เน้นให้เก้าห้าแปด สามศูนย์แปด บนล่างวิ่งรูดห้ากับแปดเน้นที่แปดได้พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เอาขอบบุญขอบคุณปูหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งหมดแรงขอให้พี่น้องสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย คลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม